ฮั่นแน่ หรือจะมีข่าวดี คู่รักหย่อนภาพสุดหวาน หรือนี่คือพรีเวดดิ้ง ควงคู่กันไปพักผ่อนที่ทะเลอีกครั้ง สำหรับคู่ของนางเอกสาวมากฝีมืออย่าง กรีนอัษฎาพร กับพระเอกหนุ่มจากช่องเจ็ด ธันวาสุริยจักร ซึ่งทริปนี้ทั้งคู่เช็คอินที่จังหวัดภูเก็ต โดยล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ในอินสตาแกรมของธันวา ได้โพสต์ภาพคู่สุดหวานคู่กับสาวกรีน โดยในภาพจะเห็นว่าทั้งคู่นั้นเดินเล่นกันอยู่ที่ริมชายหาด พร้อมทั้งหยอกล้อกันอย่างน่ารัก โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า ตีกันทุกวัน แอดกรีนออสดาปอน หลังจากโพสต์นี้เผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีแฟนคลับเข้ามา คอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่กันมากมาย ไม่ว่าจะเป็น อายะน่ารักหวานน้อยแต่หวานนะ lovely couple น่ารักมากคู่นี้ น่ารักชอบมากทั้งสองคนนิสัยดีมากๆทั้งคู่ น่ารักยิ่งตีกันเขาว่ายิ่งรักกันนะอีอีน่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้